ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ที่จันทบุรีมีเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ติดตามไล่ล่าผู้ต้องหายาเสพติดแหกด่านตรวจเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำลงข้างทางครับ เหตุการณ์นี้ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ท่าใหม่ครับมีการตั้งด่านตรวจอยู่ที่บริเวณถนนสุขุมวิทช่วงยูเทิร์นคอฟฟี่เวย์อำเภอท่าใหม่ครับแต่ว่าในระหว่างที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ก็มีรถคันหนึ่งครับเป็นรถกระบะอีซูซุสีดำหมายเลขทะเบียนบใบไม้หอหีบ8783จันทบุรีขับฝ่าด่านด้วยความเร็วสูงครับตำรวจก็ทำการไล่ล่าซึ่งคนร้ายก็มุ่งหน้าไปทางอำเภอนายายอามจากนั้นได้กลับรถบริเวณยูเทิร์นบ้านหนองแหวนแล้วย้อนกลับเข้ามาในตัวเมืองอีกครั้งโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจของสถานีตำรวจภูธรท่าใหม่ขับรถติดตามมาอย่างกระชั้นชิดจนทำให้ต้องไปยูเทิร์นอีกทีหนึ่งที่บริเวณหมู่ 8 ตำบลวังตะโนดอำเภอนายายอามแต่ว่าในจุดนั้นรถเกิดเสียหลักแล้วท้ายรถของโจรของคนร้ายที่เกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยก็ปัดมาโดนรถของตำรวจทำให้เสียหลักลงข้างทางตามไปด้วยทั้งคู่นะครับจากนั้นผู้ต้องสงสัยที่อยู่ในรถ2คนก็วิ่งหนีครับตำรวจนายอามก็เข้ามาอีกแรงหนึ่งช่วยไล่ล่าสามารถจับกุมทั้งสองคนเอาไว้ได้ขณะที่หลบซ่อนอยู่บนต้นมังคุดส่วนอีกรายไปหมอบอยู่ในโพรงหญ้านะครับลักษณะเหมือนดูภาพแล้วคล้ายๆกับ เมื่อก่อนเราจะเห็นข่าวนะครับงูจงอางนะโดนหมาไล่นะโดนกัดเละเลยแล้วงูจงอางก็หนีขึ้นไปต้นมังคุดแบบนี้ครับแต่ตำรวจเขาเห็นนะฮะตัวใหญ่กว่างูจงอางตั้งเยอะปีนขึ้นไปไม่รอดนะครับตำรวจตามขึ้นไปจับส่วนอีกรายที่หมอบอยู่ในพงหญ้าก็โดนด้วยเหมือนกันหลังจากที่จับได้แล้วนะครับตำรวจก็นำมาสอบสวนทั้งสองคนให้การรับสารภาพครับว่าที่หนีเนี่ยเพราะว่ามีทั้งยาเสพติดทั้งอาวุธอยู่ในรถครับแล้วก็โยนทิ้งไปหมดแล้วนะในตอนที่หนีไปตรวจพบนะครับภายหลังยาบ้า200 เม็ดยาไอซ์100 กรัมครับแล้วก็อาวุธปืนมีจริงๆครับแบบแมกกาซีน1กระบอกพร้อมกระสุน8นัดครับเจ้าหน้าที่ก็ตรวจยึดไว้เป็นหลักฐานครับ
จากการตรวจค้นในรถก็ไม่ได้พบอะไร แต่ในหู้กับในถังได้วิ่งหนี เราก็ไปดูจุดที่เขาวิ่งหนีก็พบ เป็นกระเป๋าหนึ่งใบนะครับ มีปืนหนึ่งกระบอกลูกแมกกาซีนหนึ่งแม็ก แล้วก็ลูกกระสุน8นัดพร้อมยาบ้าซึ่งเขารับสารภาพเรายังไม่ได้ตรวจรายละเอียดนะครับ รับสารภาพว่ามีประมาณ200 เม็ดกับยาไอซ์อยู่ประมาณสัก100 G 100 กรัมนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการตรวจสอบ โดยละเอียดอีกทีนะครับ เบื้องต้นก็เดี๋ยวเราจะนำผู้ต้องหานะครับ กลับไปดำเนินคดีที่สภ.ท่าใหม่ต่อไปครับ